การันตีความสำเร็จโค้ชนัทตี้-อภิญญา จันทพิทักษ์เข้ารับรางวัลเพชรสุบรรณครั้งที่ 4 เมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา มูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทยจัดงานประกาศรางวัลเชิดชูเกียรติคุณ ยกย่องส่งเสริมบุคคลต้นแบบการกระทำความดีต้นแบบสังคม มอบรางวัลเพชรสุบรรณครั้งที่ 4 ประจำปี 2565 เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดการกระทำความดีในสังคมไทยอย่างต่อเนื่อง ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง และหนึ่งในบุคคล องค์กร นักธุรกิจ นักบริหารที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าว คือโค้ชนัทตี้-อภิญญา จันทพิทักษ์ ผู้พลิกชีวิตจากอาชีพแม่ค้าหอยครกสู่การทำธุรกิจออนไลน์ที่มีลูกศิษย์มากกว่า 7,000 คนกับคอร์สเรียน 5 วัน 5 วิชาราคาเพียง 97 บาทนั่นเอง
นี่ค่ะอภิญญาจันทพิทักษ์หรือหลายๆคนที่เรียกว่าโค้ชนัทตี้ค่ะ
ค่ะวันนี้โค้ชนัทตี้มารับรางวัลอะไรยังไงคะ
คนดีเด่นค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
คือตื่นเต้นต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจมากๆเลยก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้รางวัลนี้เลยค่ะ
ค่ะอันนี้โค้ชนัทตี้ค่ะขออนุญาตถามย้อนไปสักนิดนึงว่าโค้ชนัทตี้เองเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นโค้ชอะค่ะเคยทำอะไรมาก่อนอะไรยังไงบ้างคะ
นัทต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ2ปีที่แล้วขายของตามตลาดนัดค่ะ ค่ะเป็นแม่ค้าก็ได้ขายของขายหอยครกค่ะตามตลาดนัดจังหวัดสกลนครค่ะ
ค่ะแล้วมันพลิกมาเป็นโค้ชออนไลน์ได้ยังไงคะ
คือก็เรามองว่าทุกวันนี้คือทุกคนนะคะก็สามารถนะคะเป็นเศรษฐีบนโลกออนไลน์ได้นัทก็เลยอยากที่จะพลิกชีวิตตัวเองนะคะเข้ามาขายของออนไลน์ขายไปขายมานะคะก็ได้มาโค้ชอย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ
แล้วมีเทคนิคอะไรยังไงในการสอนอะไรอย่างงี้บ้าง
ค่ะตอนนี้นะคะก็สิ่งที่นัทสอนหรือว่าส่งต่อให้กับตัวแทนหรือก็ลูกศิษย์หลายๆคนนะคะคือประสบการณ์ที่มาจากเราทำจริงๆเลยนะคะเราเอาประสบการณ์ที่เราทำแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะมาถ่ายทอดแล้วก็ส่งต่อค่ะ
แล้วผลตอบรับของลูกศิษย์เป็นยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้ลูกศิษย์หลายๆคนนะคะแล้วก็หลายๆอาชีพสามารถนะคะทำออนไลน์สร้างเป็นอาชีพหลักได้เลยบางคนก็แบบโอ้โหรายได้จากการที่ขายของออนไลน์เนี่ยแซงรายได้ประจำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีตัวแทนนะคะตอนนี้แล้วก็ลูกศิษย์ตอนนี้ก็มากกว่า 7,000 กว่าคนค่ะ
ค่ะด้วยยุคนี้ค่ะมองเห็นความสำคัญยังไงของธุรกิจออนไลน์บ้างคะ
นัทมองว่าโลกออนไลน์ทุกวันนี้คือใครก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็คือบางคนก็มีรายได้อยู่แล้วแต่เราจะทำยังไงล่ะเราจะหาช่องทางที่จะเพิ่มรายได้กระเป๋าที่2ออนไลน์ตอนนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ
อยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันอาจจะแบบทำได้จริงหรือเปล่าหรือมันอาจจะแบบไม่ได้ผลไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ โอเคค่ะออนไลน์นะคะนัทต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดตั้งแต่ที่นัทเริ่มนัทก็ไม่ได้เป็นนะคะแต่สิ่งหนึ่งเลยค่ะที่เราอยากได้ถ้าวันนี้เราอยากได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้เราต้องทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำค่ะ
ค่ะส่วนตัวโค้ชนัทเองเปิดสอนคอร์สอะไรยังไงบ้างคะราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็นัดนะคะกับทีมงานนะคะจัดโปรโมชั่นคอร์สพิเศษเลยนะคะที่นัดทำนะคะเป็นคอร์สที่ส่งต่อแล้วก็ถ่ายทอดจากประสบการณ์เป็นคอร์ส5วัน5คอร์สค่ะ5วัน5คอร์สเนี่ยสอนวันละ2ชั่วโมงมีครูพี่เลี้ยงคอยแนะนำครูพี่เลี้ยงเนี่ยมีประมาณ100ท่านที่คอยประกบนะคะก็วันแรกนะคะสอนตั้งแต่ปรับหน้าร้านยังไงให้ดูเป็นมืออาชีพนะคะน่าดึงดูดวันที่2ก็ตัดต่อภาพตัดต่อวิดีโอค่ะเพราะว่าตอนนี้โลกออนไลน์ภาพแล้วก็วิดีโอสำคัญมากๆวันที่3ค่ะการเขียนคอนเทนต์ยังไงให้ปังให้โดนเขียนยังไงให้ยั่วๆก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะคะวันที่4ค่ะการทำแฟนเพจนะคะทำเพจยังไงให้น่าติดตามให้น่าเชื่อถือแล้ววันที่5ค่ะเป็นไคลแม็กเลยค่ะการยิง ad โฆษณายังไงให้โดนกลุ่มเป้าหมายทั้ง5วัน5คอร์สนี้สอนจากประสบการณ์จริงที่นัดทำมานะคะและโปรโมชั่นนะคะให้เพียงราคา97บาทเลยค่ะ
สุดท้ายอยากให้โค้ชนัทช่วยฝากช่องทางการติดต่อสักนิดต่อค่ะ
ได้เลยค่ะช่องทางการติดต่อนะคะตอนนี้นะคะโปรโมชั่นอยู่ที่97บาทถ้าสนใจนะคะ add ไลน์มาที่ NC59 นะคะ ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ